สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามเข้ามานะครับมีข้อสงสัยเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นคำถามที่ต้องใช้คำอธิบายเสริมนิดนึงเป็นคำตอบที่ต้องมีคำอธิบายเสริมนิดนึงนะครับข้อสงสัยที่ว่าปลูกกล้วยช่วงไหนดี คลิปนี้ผมก็เลยจัดทำให้แบบคร่าวๆก็แล้วกันนะครับอันที่จริงการปลูกต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าสามารถทำได้ทุกฤดูกาลนะครับแต่ฤดูกาลที่คนนิยมปลูกมากที่สุดก็คือฤดูฝนนะครับสำหรับกล้วยก็เหมือนกันคือผมเนี่ยจะขยายปลูกทุกฤดูกาลก็จริงแต่ต้องเลือกสภาพพื้นที่ด้วยสมมุติว่าเป็นสภาพพื้นที่เนินสูงแบบนี้นะเหมือนกล้วยที่ผมปลูกอยู่เพิ่งปลูกตอนเช้านี่เองนะครับต้นนี้สำหรับพื้นที่เนินสูงครับตรงนี้เป็นพื้นที่เนินสูงนะ ก็จะเน้นปลูกในช่วงต้นฤดูฝนประมาณพฤษภาคมถึงปลายเดือนตุลาคมนะครับ เดือนนี้เลยเดือนที่ทำคลิปอยู่นี่แหละก็คือปลายเดือนตุลาคมนะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่ดินมีความชื้นที่เหมาะสมครับทำให้รากของต้นกล้วยเนี่ยกระจายตัวได้ไว แล้วก็มีใบแผ่กว้างคุมวัชพืชได้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าปลูกได้อยู่นะครับช่วงตุลาคมถึงปลายเดือนตุลาคมหรือต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่า ปีนี้ก็รู้สึกว่าหลายพื้นที่ฝนตกหนักตกดีนะครับหากดินมีความชื้นสูงในช่วงหน้าฝนเนี่ยพอหมดฝนก็ย่างเข้าสู่หน้าหนาวสภาพดินตรงนั้นก็จะยังมีความชื้นอยู่นะครับต่อไปอีกจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ถึงตอนนั้นกล้วยที่ปลูกลงไปเนี่ยก็จะผ่านไป ประมาณ สองถึงสาม เดือนตอนนี้ก็ถือว่ารอดแน่นอนแล้วนะครับถึงจะเข้าสู่ในช่วงหน้าแล้งต่อไปก็ตามสรุปเลยก็แล้วกันในการปลูกกล้วยของผมนะ ก็จะปลูกในช่วงต้นฝนเป็นต้นมาเลยนะครับสิ้นสุดประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนแต่รู้สึกว่าในสวนเนี่ย พื้นที่ใกล้เต็มหมดแล้วครับเพราะว่าก็ทยอยปลูกไปเรื่อยปลูกกั้นตลิ่งด้วยปลูกเป็นร่มทางเดินด้วยนะครับจุดนี้จะปลูกเป็นร่มทางเดินก็ถือว่ายังทันนะครับหรือหากจะปลูกในช่วงหน้าแล้งก็แนะนำให้เป็นช่วง ระหว่างกลางเดือนเมษายนนะครับปลายเดือนเมษายนเพราะว่ามันจะมีฝนชุดหนึ่งจะตกช่วงนั้นนะครับถ้าเกิดฝนตกนะปีไหนฝนตกหนักดินก็จะเกิดความชื้นในปริมาณที่ ยาวนานนะครับก็ถือว่าช่วงนั้นก็ปลูกได้เพราะว่าหากเราปลูกในช่วงที่ ประมาณสักเดือนกุมภามีนาเนี่ยมันก็จะต้องอาศัยพื้นที่ที่เป็นที่ราบลุ่มนะครับถ้าพื้นที่เนินเนี่ยก็ไม่แนะนำแต่หากมีการให้น้ำมีการคลุมโคนต้นดีๆเนี่ยให้น้ำครั้งเดียวก็สามารถอยู่ได้หลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับก็ปลูกได้สรุปโดยส่วนตัวผมผมมองว่าการปลูกพืชหรือปลูกต้นไม้ไม่เฉพาะกล้วยนะครับสามารถปลูกได้ตลอดฤดูกาลนั่นแหละ แต่ถ้าเราจะทำเป็นสวนใหญ่จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เป็นช่วงต้นฝนนะครับเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ย ก็ปลูกได้เหมือนกันต้นสองต้นเพราะว่าเรา อาจจะมีเวลาดูแลเพียงพอซะหน่อยแต่ถ้าปลูกในเชิงการค้าในเชิงพาณิชย์เนี่ยอันนั้นเขาก็มีระบบน้ำเรียบร้อยนะครับอันนี้หมายถึงการปลูกแบบสบายๆในสไตล์คนทำเกษตรคือไม่ต้องไป วางระบบน้ำอะไรมากมาย แค่ปลูกครั้งเดียวแล้วก็คลุมวัชพืชคลุมโคนต้นไว้รดน้ำให้ชุ่มนิดนึงก็อยู่ได้หลายเดือนครับก็อย่างที่บอกไปในหลายคลิปนะครับกล้วยเป็นพืชที่ทนแล้งแล้วก็โตไวให้ผลผลิต ในระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน ปลูกครั้งเดียวแตกหน่อแตกกอได้ตลอดอายุตลอดฤดูกาลเลยทีเดียวคุ้มครับการปลูกกล้วยคลุมดินก็ได้เป็นปุ๋ยก็ดีเป็นอาหารก็อร่อยด้วยลองพิจารณาดูช่วงนี้ยังปลูกทันปลูกได้จัดไปเลยครับสวัสดี